ติดอยู่ในสถานะคนคุยไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงลองขอพรแบบนี้กับพระแม่ลักษมี ให้พระแม่ลัดคิวให้ค่ะ เริ่มจากจุดธูปเก้าดอก พร้อมถวายดอกกุหลาบสีแดงหรือชมพู ห้า ดอก ผลไม้สีแดง เช่น ทับทิม แอปเปิ้ล ห้าถึงแปด ผล และขนมหวานสีชมพู ถ้าทำในคืนวันศุกร์ได้จะยิ่งดีเลยค่ะ จากนั้นสวดมนต์บูชาพระแม่ลักษมีบทสั้นบทนี้ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน เอ่ยชื่อนามสกุล ตัวเอง และชื่อคนที่กำลังคุยอยู่ ขอให้ความสัมพันธ์ชัดเจนและพัฒนาไปในทางที่ใจคิด ปิดท้ายด้วยการสัญญากับพระแม่ว่าจะรักตัวเอง และซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก เคล็ดลับคือให้เขียนชื่อคู่ลงบนกระดาษสีชมพู ระหว่างเขียนให้จุดเทียนคู่สีชมพู แล้วพับเก็บไว้ใต้ฐานของพระแม่ลักษมี เพื่อเสริมแรงอธิษฐาน และถ้ามีโอกาสให้บริจาคของใช้ที่เป็นคู่ เช่น รองเท้าหรือช้อนส้อม จะดึงดูดคู่แท้และทำให้ความรักชัดเจนขึ้น สุดท้ายเรามีคำอธิษฐานแบบเจาะจงมาฝาก เซฟเก็บไว้ได้เลย